เสียให้ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกอีดอกไม่มีอะไรมากก็คือไม่มีอะไรเลย เข้าใจนะคะแค่จะมาฝากถึงชะนีนางหนึ่งอีดอกทองที่ใช้ชื่อว่าอีแย้มเนี่ยอีสัตว์ที่บ้านมันอยู่หนองนมวัวไหนอีหน้าหีบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอีแย้มไหนอ่ะเดี๋ยวกูเอาหน้าให้ดูเลยอีเหี้ยคนเหี้ยอย่างนี้ต้องประจานค่ะอีสัตว์นี่ค่ะโฉมหน้าค่าตาของอีแย้มอีดอกทองคือกูอยากจะรู้หน่อยนะอีแย้มกูจะถามหน่อยนึงว่าจิตใจมึงเนี่ยทำด้วยอะไร อีดอกเสี้ยมลูกให้เกียรติเมียเสี้ยมหลานให้เกียรติแม่อีสัตว์มึงนี่มันเลวชาติมึงมึงเลวหาที่เปรียบไม่ได้นะอีแย้มมึงเลวยันเล็บเลวยันเงาเลวเข้ากระดูกอีดอกจริงๆคนอย่างมึงเนี่ยอีเหี้ยทำให้หลานกับไอ้ทำให้ลูกกับแม่เขาเนี่ยเกลียดกันเสี้ยมกันอีดอกทองคนอย่างมึงตายไปเนี่ยต้องตกนรกหมกไหมอีแย้มไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีสัตว์แล้วกูจะบอกมึงนะอีแย้มนะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมึงย้ายออกมาจากหนองนมวัวแล้ว แต่กูรู้ว่ามึงน่ะมาปล่อยดอกอยู่ที่ตลาดแต่อย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงปล่อยดอกอยู่ที่ตลาดไหนอีสัตว์กูตามตีมึงแน่อีหน้าหีตอนนี้กูรู้มาแล้วนะว่าอีพยอมนะ มันเปิดร้านอยู่ที่ปากน้ำโพ และ ร้านตัดผ้าที่ปากน้ำโพน่ะหาไม่ยากหรอกอีแย้มมึงเชื่อกูเถอะอีสัตว์มึงโดนกูตบแน่ตังเสียค่าปรับกูมีอีเหี้ยเสียเท่าไหร่กูเสียอีสัตว์ขอแค่ได้ตบมึงนะอีแย้มแค่นี้แหละห้าสี่สามสองแยกสี่บ้ายค่ะ